สวัสดีค่ะทุกคนมาอยู่กับนุกนะคะ วันนี้เรามีความฟุ้งฟิ้งกระดิ่งแมวมากๆ เพราะว่าวันนี้นะเราจะมาทำดีหรือบ้งกัน โดยดีหรือบ้งที่เราทำวันนี้เนี่ยเป็นน้องอายครีมสัญชาติเกาหลี เราก็เลยมาแบบเกาหลีมากเวอร์นะคะ กับน้องคนนี้เลย อันนี้นะคะเป็น AHC The Pure Real Eye Cream for Face นะคะ คือมันเป็น eye cream ที่โด่งดังมากๆที่เกาหลี คือเขาบอกว่าทุกๆ 2 วินาทีเขาจะขายได้ 1 หลอดเลย มันดังมาก คือปกติแล้วอ่ะนุกอ่ะถ่ายทวิตเตอร์หรือว่าเล่น Instagram หรือว่าดูรายการของที่เกาหลีเนี่ย มันก็จะมีเจ้าตัวเนี้ยติดผมมาด้วยนะคะ หรือว่าเวลาเราดู beauty blogger ของเกาหลีเนี่ยเขาก็ใช้กันนะ ทางเราเนี่ยก็เลยไปได้น้องคนนี้เขามาเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็คือน้อง AHC เนี่ยนะคะเขาเป็นแบรนด์ที่มาจากที่เกาหลี แล้วก็ได้รับรางวัลการันตีระดับโลกมาแล้วนะ ไอตัวที่ดังๆของเขาเนี่ยน่าจะเป็นตัวที่เป็น essence ซึ่งเหมือนนุกอะเคยรีวิวไปแล้วก่อนหน้านี้ที่แบบถ่ายรูปลงใน IG นะคะ แล้วก็ตัวที่ดังอีกตัวนึงก็คือตัวที่เป็น eye cream อย่างเงี้ยหลายๆคนน่าจะแบบเคยเห็นแพ็กเกจที่มันต่างๆกันจากนี้นะ โดยเจ้าน้องคนนี้ก็จะเป็น eye cream แบบหลอดนะ หยิบใช้งานได้ไม่ต้องเอานิ้วแบบควักให้มันแบบเลอะเทอะนะคะ ที่สำคัญก็คือเขาเน้นเรื่องของความชุ่มชื้นแล้วก็การแบบตึงกระชับ คือตั้งแต่นุกใช้มานุกรู้สึกว่าใต้ตาของนุกอะมันกระชับมากยิ่งขึ้น นอกจากความชุ่มชื้นแล้วก็เรื่องของริ้วรอยเล็กๆเนี่ยนะคะเขาก็ยังช่วยปรับให้ใต้ตาของเราเนี่ยแบบกระจ่างใสขึ้นได้นะ แต่ว่านอกจากอายครีมแล้วก็ต้องพักผ่อนให้เพียงพอด้วยเอาจริงๆส่วนตัวนุกเนี่ยค่อนข้างมีปัญหากับพวกอายครีมนะ เพราะว่าบางยี่ห้อที่ใช้อะเวลาเราทาเข้าไปตรงใต้ตาแล้วอะมันทำให้เรารู้สึกแบบแสบตาหรือเคืองตานะคะ ก็คือเหมือนมันมีแอลกอฮอล์อยู่เยอะอะไรเงี้ย ก็จะรู้สึกแสบตาบ้าง แต่ว่าน้องคนนี้ก็คือไม่เป็นนะ แล้วก็ใช้งานได้ปกติเลย ที่สำคัญก็คือ <laughs> แอบไปอ่านรีวิวของทางฝั่งเกาหลีมานะคะ เขาบอกว่ามันสามารถใช้ได้ทั้งหน้าด้วย คือบางทีถ้าเรา concern พวกแบบเรามีร่องแก้มนิดนึง หรือว่าแบบช่วงตีนกาหางตาหรือว่าหน้าผากอะไรเงี้ย ก็สามารถใช้เจ้าตัวเนี้ยทาทั่วทั้งหน้าได้เลยนะคะ ในส่วนของกลิ่นเนี่ยก็จะเป็นกลิ่นที่ค่อนข้างหอมผ่อนคลายนะคะ คล้ายๆกับการที่เราไปทำแบบสปาหรืออยู่ตามร้านนวดอะมันจะเป็นกลิ่นแบบอโรมาหน่อยๆนึงนะ ซึ่งนุกอะชอบกลิ่นแบบนี้อยู่แล้ว เพราะว่าอย่างโฟมล้างหน้าหรืออะไรอย่างเงี้ย นุกก็พยายามหาให้มันเป็นกลิ่นแบบอโรมาเพราะว่ามันช่วยผ่อนคลายผิว ส่วนตัวนุกนะคะสำหรับ eye cream เนี่ยปกติเราจะทา eye cream ในช่วงตอนกลางคืนใช่ไหมตัวเนี้ยถ้าเกิดว่าใครที่มีปัญหาเวลาเราลงคอนซีลเลอร์ใต้ตาแล้วแบบมันชอบแห้งหรือว่ามันชอบตกร่องอะไรเงี้ย แนะนำว่าการที่เราทา eye cream ลงไปก่อนนะคะ มันจะช่วยให้คอนซีลเลอร์ของเราอะเกลี่ยแล้วก็ smooth ไปได้กับตาของเรามากยิ่งขึ้นนะ ในเรื่องของสารสกัดของเขานะคะ แอบไปอ่านมาแล้วเขาก็มีสารสกัดจากข้าวช่วยเติมเต็มความชุ่มชื้นให้ผิว มีรากจากต้น red salvia นะคะ ก็จะช่วยทำให้แบบผิวดูเรียบเนียนแล้วก็ดูแบบอ่อนเยาว์มากยิ่งขึ้น แล้วก็ยังมี oleanolic acid นะคะ ช่วยเพิ่มความยืดหยุ่นในผิวเมื่อผสมกันแล้วเนี่ย ก็จะให้ความกระจ่างใสด้วย ตัวเนื้อครีมของตัวนี้นะคะ ซึมได้ไวดี แล้วก็ชุ่มชื้นนานด้วย ทาได้ทั้งหน้าก็คุ้มค่ากับราคา ถือว่าไม่แพงมากนะ นุกซื้อมาประมาณ 650 บาทเองอะมันเป็นราคาที่แบบจับต้องได้ แล้วเขาก็มีโปรโมชั่นอยู่บ่อยๆด้วย มาสรุปกันนะคะ ส่วนตัวเนี่ยนุกคิดว่าตัวเนี้ยมันดีสมราคานะ เพราะว่าราคาของเขาเนี่ยไม่ได้แพงมากแล้วเนื้อของเขาก็ค่อนข้างเข้มข้นมากๆเลยทีเดียวนะ สิ่งที่เห็นได้ชัดที่สุดเนี่ยก็คือการแบบตึงกระชับแล้วก็ความชุ่มชื้นที่ใต้ตาของเรานะ เวลาที่เราแบบนอนดึกหรือว่าแบบตื่นเช้ามาแล้วรู้สึกว่าแบบตาเหี่ยวๆอะไรเงี้ยไม่เกิดขึ้นเลยถ้าใช้น้องคนนี้นะคะ คือดีมาก คือใต้ตาดูใส ขึ้นแล้วก็ชุ่มชื้นขึ้นอย่างนุเนี่ยใช้มาประมาณแบบเกือบเกือบเดือนแล้ว ก็รู้สึกว่าใต้ตาของเราแบบอิ่มแล้วก็ฟูดี ก็ขอแนะนำว่า <laughs> น้องเขาดีนะคะ ควรไปตามก็ให้เป็นว่าน้องเขาดีมากๆเลยละกัน แต่ว่าขอเตือนทุกคนนิดนึงนะคะ เดี๋ยวนี้เนี่ยมันชอบมีของปลอมออกมา ถ้าเกิดว่าแบบเราไม่ค่อยมั่นใจอะไรเงี้ยแนะนำให้ซื้อกับเพจที่มันเป็น official ของเขา เช่นแบบใน Lazada หรือว่าใน Shopee อะไรเงี้ย มันจะมีร้านของเขาที่แบบเป็น official นำเข้ามาโดยแบบอย่างถูกต้องเลยนะ เวลาซื้อต้องระวังนะคะ ไม่งั้นเจอของปลอมน่าจะแหกได้นะจ๊ะ โอเคค่ะ วันนี้ไปก่อนแล้วนะ ไว้เจอกันใหม่ บ๊ายบาย